แล้วทำไมทานข้าวกันเร็วๆอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็เรียบร้อยแล้วก็อิ่มกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ ไปโผล่หลายที่ <laughs> ต้องเรียกว่าโผล่ เพราะว่าพรุบไปอยู่ตรงนั้นพรุบมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยอันนี้ เมื่อตอนกลางวันไป คุยกับน้องตุ๊กตามา ซึ่งว่าน้องตุ๊กตาเขาชอบงานฝีมืองานถักเนาะ ก็เลยไปคุยกัน ว่ามีที่มาที่ไปอะไรยังไง แค่พูดเองว่าอยากจะได้มะเขือเปราะเนาะ แล้วมาเก็บให้เลยโอ้ขอบคุณจริงๆและสาด้วยมีน้ำใจอยู่เสมอ ก็ไม่ได้มาพักนึงแล้วเนาะ
จ้า
ที่เยอะมีโรงใหม่ก็เยอะเมื่อกี้เข้าไปนั่นมันเป็นฟักแฟงใช่ไหมคะ
จ้า
เนี่ยอันเนี้ย
กะเพรากับฟักแฟง
ผสมกันแล้วก็มีหลายที่เมื่อกี้เข้าไปมีถั่วฝักยาวมี อะไรแมงลัก โหระพากำลังให้น้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอยู่ แล้วก็ผักบุ้งก็ต้องมีใช่ไหม
จ้าผักบุ้ง ก็อยู่ทางนู้นอยู่ทางตู้ถั่วปีนี้
แล้วเป็นไงบ้างคะปีนี้ อันนี้มันแห้งแล้ง
แห้งแล้ง ร้อนก็ร้อนแบบร้อนทีเดียวอย่างเงี้ยจ้ะมันไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ อ๋อ
มันจะหนาว ฝนเยอะ ธรรมดาตรงนั้นฟักทองจะเต็มเหลือฟักทองไม่เท่าไหร่
แต่ครั้งแรกของต้นนี้
ปีนี้
เนี่ยเหรอโอ้มันเพิ่งออกเหรอคะ
เพิ่งออกแล้วทีนี้ก็ไม่ได้มาดูบางทีเขาแก่ไปแล้วเนาะคิดว่าคงไม่มีลูกให้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ โอ้มันก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวดูผลงานที่
จ้ะเพราะว่าทุกทีจะปลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วปีนี้แบบว่าฝนมันตกก็ไม่ได้ปลูกแค่นี้
นิโกเขา อากาศมันก็จะมีอยู่ช่วงร้อนก็ร้อนจริงๆอะนะ
จ้ะ
ผักก็คงจะแบบแย่งกันโตอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
นั่นแหละ
แบบช้ามากปีนี้เพิ่งจะได้มะเขือกับเขา
อืม
มีแต่ยากไม่ได้มาดู
เดี๋ยวที่สวยนะ
<laughs> โอ้วันนี้ว่า
สวย อ๋อวันนี้ว่างวันนี้มีลูกค้ามาเยอะไหม
<laughs> วันนี้ไม่มีมาคนสองคนจ้ะ
อ๋อค่ะก็ได้พักมาบ้างแล้ว
จ้าแล้วทีนี้ก็ ช่วงเช้าส่งโพสต์ไปไม่เท่าไหร่อย่างนั้นจ้ะแล้วก็ช่วงบ่ายก็เลยว่าง
เห็นว่าส่งโพสต์แล้วมันไปค้างตรงไหนอะไรยังไงลูกค้ายังไม่ได้รับ
8 กล่อง8เจ้าป่านนี้
แล้วป่านนี้
ส่งไปตั้งแต่วันอังคาร
มันคงจะดองไปแล้วมั้งคะ
คงจะดองไปแล้ว
<chuckles> เน่าแล้วอ่ะ ผักอะไรอะคะ
โอ้สารพัดมีพริกมะเขือทุกอย่างอะจ้ะพวกกะเพราร้านอาหารเขาก็สั่ง
ก็น่าห่วงนะ
จ้ะ
แล้วถ้ามันไม่ถึงหรือถ้าแบบไปถึงแล้วเน่าแล้วลูกค้าเขาบ่นเอาไงอะคะ
ก็ไม่เป็นไรทีนี้เราก็ต้องรับไปก็ยังไม่ได้ให้เขาโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าว่า อันไหนเสียก็ไม่ต้องจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยจ้ะอย่างผักถ้ามันทน
อ๋อ อ๋อนี่ดูสิ
ปานก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังมียังดีอยู่หรือเปล่า
แค่ปลูกก็ยากแล้วแล้วขายก็ยากอีก เห็นมีพริกด้วยแต่ว่าต้นสูงจนแบบมันหนักแล้วใช่ไหม
<chuckles> มันตีตัวนอน
ล้ม ล้มเลยอ่ะแบบคนเก็บ
<chuckles> ตีตัวนอน
ก็ต้องนอนนะอย่างเงี้ย
<chuckles>
นั่งก็คงจะลำบากแหละ
จ้ะ
จินดาเนาะ
จินดาจ้ะ
อ๋อค่ะ
ปีนี้ก็น้อยธรรมดาทางนอกจะปลูกเต็มหมดปีนี้ไม่ได้ปลูกเลยปลูกแต่เฉพาะในตู้
แล้วตู้หลังๆนั่นเป็นอะไรคะ
พริก จ้ะ
ซึ่งตอนนี้กำลังสุก
พริกกับถั่ว
ถั่วฝักยาว
จ้ะถั่วฝักยาวแล้วก็มะระ
ถั่วฝักยาวก็เพิ่งออกนะเมื่อกี้พี่เห็นยังเล็กๆอยู่เลย
อันนั้น จ้ะอันนี้ รุ่นสองจ้ะ ตัวนี้รุ่นสองรุ่นแรกจะอยู่นู่นติด
อ๋อ
ริมตรงนู้นเลย
ค่ะแล้วฟักแฟง มันเพิ่งออกหรือว่ายังไงคะเห็นลูกสองลูกหรือออกไปแล้วรุ่นหนึ่งยังไง
มันอยู่ข้างในหนูว่ามันอับหรือยังไงก็ไม่รู้นะมันไม่ค่อยมีลูกอะมีแต่ใบ
สรุปแล้วมีอะไรบ้างที่ว่ามันงามดีปีนี้ที่ทำให้เราชื่นใจชื่นใจบ้าง
มีถั่ว กะเพราโหระพาแมงลักเราก็ตัดได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะจ๊ะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็พริกก็ได้มั่งแล้วก็มี ทางนู้นก็มีคะน้ามีผักชีกวางตุ้ง
เนี่ยพี่ว่าสวยนะต้นเล็กๆเนี่ย
จ้ะ จ้ะคะน้ายอด
ไว้เยอะเลย
คะน้ายอด
แล้วผักชี
ผักชี
ก็กำลังขึ้น
จ้ะปลูกหลายรอบแล้วไม่ได้สักทีมาแล้ว
เหรอ
กว่าเกือบจะสิ้นปีแล้วเพิ่งจะมีผักชีกับเขา
อืมหอมหอมก็น่ากินอยู่
จ้ะ
ค่ะ แอบเด็ดแอบนะ
จ้ะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะขุดให้พี่ถ้าพี่จะเอาไหม
แอบเจ้าของ
ได้
กวางตุ้งดอกชอบค่ะชอบเพราะว่าเขาจะ
จ้ะ หวานอร่อยเนาะ
หวาน และยอดอ่อนๆนะ
จ้ะ
กำลังสวยเลย
จ้ะ
โอ้นี่ไก่ขันเขาจะขันหลับหรือเขาขัน้ตื่นคะน่ะ
โอ ยทั้งวี่ทั้งวัน
<chuckles> ไก่ฮอลแลนด์
ไม่ ไม่รู้ว่าเช้าไม่รู้ว่าเย็นแล้ว
เห็นอย่างนี้เหมือนไม่มีแต่ความจริงอะที่เอาไปขายก็มาจากตรงนี้
จ้ะ จ้ะ
มันเป็นพื้นที่กว้างไง ก็อาจจะคิดว่าเออไม่มีโน่นนี่ค่ะแต่มีเยอะ ทำสวนเนาะสาบอก
จ้ะ
หญ้าจะเยอะหน่อยนึง
<laughs> ไม่รู้ว่าต้นผักหรือต้นหญ้า
<laughs> ดูไม่ออกเลยใช่ไหม
<laughs> ดูไม่ออก
หน่อยเดียวใช่ป่ะ
<laughs>
อะไรของอะไรต้นอะไรที่เราไม่ค่อยชอบเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมาก
ขึ้นเร็ว ดูแลไม่
เร็วกว่าต้นที่เราอยากให้มันโตมันก็ไม่โตเนาะ
จ้ะ
เอาละ เดี๋ยวพี่ก็ได้กินอร่อยอร่อยไปตำน้ำพริกกะปิสักถ้วยหนึ่งแล้วก็ผักหวานๆสดๆจากสวนตรงนี้เลยได้มะเขือด้วยตาก็ทำสวนมาก็เป็น10
จ้ะ แต่นู้ ดิ
ปีได้แล้วเนาะ
จ้ะ7-8 ปีแล้วจ้ะ
ตรงนี้ที่ย้ายมาอยู่
จ้ะ
ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดีค่ะกินผักก็ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ กินข้าวกับน้ำพริก สิจ๊ะ
ปีนี้ฝนเยอะมาก ตอนแรกอันนี้ก็นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
แต่ก็รอดให้หน่อยนึง
รอดให้หน่อยหนึ่งเกือบจะสิ้นปีพอดี
แต่ตู้นี้สวยเลยอ่ะ
จ้า
อ๋อดีใจค่ะอยากได้อยากได้
ได้จ้ะ
เอาไปทำขนมจีนอีกและ <laughs> อันนี้ก็ตัดไปแล้วเนาะ
จ้าอันนี้ตัดไปขายงานถนนคนเดิน <laughs> อันนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นงานหน้าก็คืองานที่อารักมา
อารักมากับงานลำไย
ค่ะ วันที่4เดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยจ้ะ ไปขายผัก
งานลำไยไหทองคำนะคะถ้าเผื่อว่าใครจะไปงานนั้นแล้วอยากได้เนี่ยโดยเฉพาะ ผักแมงลักที่เขาเรียกว่าอีตู
อีตู่มีพร้อมจำหน่าย
นั่นแหละสั่งมาได้เลยแล้วก็สาจะเอาไปให้ที่งานเนาะ
จ้าแล้วก็พริกเพิกอะไรสั่งได้หมดจ้ะ <laughs>
ถั่วทันไหมคะถั่วฝักยาว
ถั่วทันจ้ะ วันนี้ก็เก็บได้หลายสิบโลอยู่นะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นก็มี
มีถั่วมี
สอบถามก็แล้วกันว่ามีอะไร
จ้าหรือว่าไป เจอที่งานก็
ใช่
มีไปขายหลายอย่างจ้ะ
ก็จะได้แน่ใจเลยว่ามีผัก
จ้ะ
เพราะบางทีไปแล้วเนี่ย
หมดก่อนนะ
อาจจะ ไม่มีเวลาไปดูไปซื้อก็จะหมดก่อนแล้วก็
<laughs>
ความอยากกินน่ะนะถ้ามันไม่ได้เนี่ยอุ้ยมันเฮิร์ตนะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นสั่งมาได้เลยเนี่ยมีเยอะเลยค่ะ เอาไปแกงเลียง
ไปแกงอ่อม
แล้ว แกงอ่อมแล้วก็ผักชีเฮ้ยดีเลยเพราะเมื่อวานนี้พี่ซื้อ หน่อไม้
อ๋อ
ก็จะไปแกง
จ้า มีฟักทองมีบวบนะพี่
อ๋อฟักทองไม่มี
มีจ้า
บวบเดี๋ยวเอาบวบงูให้พี่สัก
สำหรับ
3-4 ลูกก็ได้
โอ้ยได้เยอะเลยบวบงู <laughs> ไม่ทันแล้วเอาไม่ทันแล้ว
เอาใส่ โอ้โหแบบ นี่ขนาด มาเล่นๆนะเนี่ยแต่ได้จริงๆไปอร่อยอร่อยถ้าใส่มะเขือเปราะก็ได้นี่ใช่ไหม
จ้าจ้า
ค่ะโอ้ยเร็วๆๆกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> รีบไปทำกินดีกว่า
<laughs>
ทำก็ไม่ค่อยเป็นนะคะแกงอ่อมแกงอะไร อย่างตรงนี้แต่ก็
เนาะ
ใส่ไปมันก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
พอได้ จ้าจ้า
ดูดิสดจากสวนอีกแล้วของ
<laughs>
คุณอรสาที่เมือง Andijk ถนน Vleetweg เลขที่ 27
แมงลักสวยๆค่ะ
สวยเหมือนแม่ค้า
<laughs>
วันนี้สดใสเพราะลูกค้าไม่เยอะแล้วอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
ลูกค้าไม่เยอะ
ขอบคุณมากโอ้ย แล้วพริกอะคะต้นมันสูง แล้วเขาก็นอนละ เลื้อยอะเก็บก็จะลำบากหน่อยนึง อันนี้เป็นสีแดงเลยนะสุกหมดเลย น่าจะเป็นพริก คนละอย่างกับอันนี้หรือเปล่าหรืออันนี้มันยังไม่สุกแล้วสีนี้ มันชนิดเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
คนละชนิดจ้ะ
อันนี้เป็น
ปลูก เพาะพันธุ์แต่ทีนี้มันออกมาคนละพันธุ์นะจ้ะ
อันนี้อะไรนะคะ กะเพรา
กะเพรากับโหระพา
โหระพา
แมงลัก
แมงลักโอ้โห ได้ทุกชนิดเลยเนาะกวางตุ้งดอก
จ้ะ ผักชี
สวยสวย โอ้ยมีรากด้วยหอมค่ะ
เนี่ยจ้ะฟักทองหนู
ใส่แกงจืด นี่แหละค่ะสวยสุดแล้วค่ะปีนี้นะโชคไม่ดีเนาะ
โชคไม่ดี
ฟักทองฟักทองญี่ปุ่น
จ้ะปีหน้าเอาใหม่
สวยไปใส่แกงด้วยกันจ้ะ
จะแก้ตัวใหม่
บวบงู โอ้ยอุ่นๆเลยนะ <laughs> ออกมาจากตู้ สดๆ <laughs> และนี่ก็ออกมาจากสวน สดๆ มะเขือ ก็ สดๆโอ้โหดูสิสาไปเก็บให้โอ้ค่ะ อ่อนๆกำลัง เปาะๆเลยนะคะ
แก่หมดแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวมาดูเลย
หวาน ลูกเล็กๆเนาะ อันนี้จิ้มน้ำพริก เยอะเลยค่ะ นี่สวยสวยๆ เนาะค่ะ คือไม่เผ็ดมาก เนี่ยค่ะพริก เนาะ สีสวยเลย เก็บไว้ได้นาน โลนึงก็ กินไป2 ปีมั้ง
2 ปี
<laughs> แต่ขณะที่ว่าคนอื่นเขากินก็อะไรอ่ะ 2-3 อาทิตย์ก็หมดแล้วเนาะบางคนก็ชอบเผ็ด
จ้ะของหนูปีหนึ่งก็ไม่หมดกิโล
ค่ะโอ้ยดีเลยได้ 2 โล
<chuckles> ปลูกพริกเองแต่ ไม่ได้กินพริก
ค่อยๆงอกมาเรื่อยๆมีอะไรก็สรุปแล้ว เป็น ผลผลิตของ ทั้งสวนเลยไหมคะทุกชนิดเลยป่ะ
สวนผักอรสา
<laughs> ไม่ทุกชนิดถั่วฝักยาวไม่มีแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ
มีจ้าถั่วฝักยาว
ชอบมาก
<chuckles>
แล้วก็บวบงูอร่อยหวาน ใส่แกงต้มจิ้มน้ำพริก ผัด ใส่ไข่ หมู3ชั้นโอ้อะไรจะขนาดนั้น อยู่ต่างแดน แต่อาหารเพียบอ้าวถั่วมาแล้วถั่วเขาได้ยินอ่ะ
มีถั่ว
ถั่วฝักยาวโอ้เดี๋ยวเอาโชว์สักหน่อย
<chuckles> จ้ะอันนี้ไม่ใส่
โชว์สักหน่อยว่ามีถั่วเขียวกับถั่วม่วงถั่วแดงเหรอคะอ๋อนี่ดูซิมีด้วย
ถั่วแดง
โอ้โหนี่พูดอะไรลอยมาทุกอย่างเลยนะเนี่ย
<laughs> ดูสิมาลวงอยู่นี่ฝักหนึ่ง
โอ้โหดีเลยขอบคุณมากๆพอดีเลยดูซิ
<laughs> จ้า
โอ้
มะละมะละ
เยี่ยมเลยมาละอีก
<chuckles>
โอ้โหสา น่ารักมากเยี่ยมเลย
มันไปหลบซ่อนอยู่
ใช่ไหมต้องหาดีๆคนสวนเขาจะรู้ว่ามันตรงไหนยังไง
จ้า
นี่สวยนะ มะระจีน
มะละจีนแต่มะละขี้นก
ค่ะ
ไม่มี
พี่นกก็เล็กหน่อยอันนี้
<chuckles>
ลูกใหญ่หน่อย ดูสิ ได้เยอะเลย เนี่ยขับรถกลับบ้าน รีบบึ่งเลยป่ะ <laughs> จะได้รีบขับไปทำอร่อยๆ กิน
<laughs> รีบบึง
<laughs> ไม่บึ่งอะเนาะตามความเร็วที่เขากำหนดแต่แบบ
<laughs>
คิดดีมากว่าเลี่ยงรถติดแล้วก็มาตรงนี้แต่เรากลับได้สิ่งอะไรที่มันมากมาย ดีกว่าไปนั่งรถติดเป็นชั่วโมงเนาะนี่ไง คิดดีจิตดี ได้แต่สิ่งดีๆ
<laughs>
<laughs> เยอะเลยโห ก็คนก็นิยมกินกันใช่ไหมคะบวบงู ก็ขายได้ดีอยู่